ได้รับการสนับสนุนจากท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์ภูมิอีกหนึ่งท่านของวงการมวยครับปัจจุบันก็ฟิต CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยล
สดแรงขึ้นมาอยู่ที่น้ำเงิน2ฟอร์มหลังชนะก็คุยกันแบบนี้ครับ ต่อยมาแข้งซ้ายครับ2เพชร2ภาคเลยครับ143 ปอนด์นะครับโอ้โหเสียบไปแล้ว2เข่าครับจังหวะก้าวไปเสียบไปครับของรถกรรมการก็เนี่ยครับ แยกออกมาก่อนเสียบไปแล้วโดนเทครับ ก้าวไป
พร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนะ
43 ปอนด์ครับไม่ต้องไปคุยกันเยอะแหละครับเพราะว่าซัดกันมา2ไฟต์แล้วครับ ภาษามวยบอกว่าจำกินตัวกันได้ครับในเหนียวหนึบทั้งคู่ครับ มุมแดงลูกศิษย์พี่วีเอาเด้งโอ้โหตัวใหญ่ครับแหมจังหวะตีแต่ละ
ดูครับวันนี้ว่าใครจะมาแผนไหนแหละครับ เสียบเข้าไปครับก้าวไปเสียบไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งตัวครับจิ้มโอ้ ก้านคอดอกนี้ครับโอ้โหแม่เจ้าเว้ย
บอกยักษ์ชนยักษ์ยักษ์ชนยักษ์โอ้โหดู มาดูไม่สองภาคนี่ครับโอ้โหไม่บุมบามด้วยครับไม่บุมบามค่อยๆค่อยๆโอ้โห มาดูรถพ่วงเริ่มจะฟื้นโอ้โห มาครับ
ครับ ถีบไว้แข้งขวาเตะไป เตะซ้ายรถพ่วงก้าวไปเสียบครับส่วนเพชรสองภาครอจังหวะครับเลือดเย็นเหลือเกิน
โอ้โหอ้าวมาโอ้โหดูครับ มาไป รถพ่วงยิงเข่ามาโดนเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ ว่าแล้วก็โอ้ค่อยเดินขยับอยู่ในเกมของตัวเองแล้วครับรถพ่วง
แวะเติมน้ำมันเมื่อตะกี้นะครับฟื้นแล้วครับดูจากอาการดูจากการจับ ยก นับ8ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ในช่วงหมดยกก่อนนะครับหมดยกที่2ก่อนครับ แสดงว่าการฟิตซ้อมร่างกายนี้ดีจริงๆครับมาตามกันต่อครับยกที่3ครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับภาคที่3เพชรสองภาคกับรถพ่วงเชื่อว่ายก
ครับรถพ่วง เดี๋ยวดูครับยกที่3จะมีช็อตเด็ดอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับ จังหวะมัดในครับ มัดในพยายามล็อกแขนเกี่ยวแขนไว้ไม่ให้คู่ชกนี่ตีได้สะดวกโยธิ
เกมมันยิ่งสนุกขึ้นไปอย่างแน่นอนเลยครับ ดูมารถพ่วงโอ้โหวันนี้กองเชียร์เยอะด้วยกองเชียร์เยอะด้วยครับจากฮีโน่เอเชียครับโอ้โหดูแบบว่าตอนนี้ ขยับโอ้โหแต่ดูครับเจ้าเพชรสองภาคมาทำท่าจะมันอีกเยอะคุณน็อต
เหลืออีก3ยกนะครับ ทางด้านเพชรสองภาคได้นับยก2ก็จริงนะครับแต่ว่าจะมาตั้งรับอย่างเดียวขยับเดินครับรถพ่วงโอ้โหมาเดินเข้าไปเอาเสียบคืนได้ครับ ตอนอาจจะโดนไปก่อนแข้งขวาคืนขวามาเอาละครับเริ่มจะเร่งเกมขึ้นมามี
ครับ ได้น้ำได้เนื้อทีเดียวอ้าวเจอศอกขึ้นมาศอกศอกกลับไปเหมือนกันครับ โอ้เอาละครับ พ่วงศอกคืนครับเพชรสองภาคแทง รถพ่วงเสียบมา เสียบมา เขย่าขวดแล้วเพชรสองภาคคืนไม่คืนคืนไม่คืนช้าปุ๊บโดนศอกออกมาอย่างพี่บอล
โอ้ยนี่ครับเดี๋ยวดูครับโอ้โหถ้าเลือดมานี่แอนตาซินแจกทันทีนะครับเข็มละ500 บาทโอ้โห มาดูครับโอ้โหตอนนี้มารถพ่วงมาตอนนี้ เกียร์สูดูโอ้โหแต่ดูเพชรสองภาค มาคู่นี้มวยใหญ่แต่ว่าออกอาวุธโอ้ยทันอกทันใจเลยครับ
คนได้นับเริ่มจะไม่ดีแล้วครับเพชรสองนี้ไม่แน่แล้วครับอ้าวโดนหมัดเข้าไปอีกนายยัดไปครับมาตัวงอตัวงอเสียบตัวงอเอาตัวงอมาโดนแล้วนิ่งนิ่งไปเลยครับ
อย่าแข็งนะผู้โดยสารเยอะนะ
ตีเสมอได้แล้วนะครับตีเสมอ
รถพ่วงขยับเข้าไปเพชรสองภาคดักเสียบไว้รถพ่วงเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนไหมคืนไหมพยายามเสียบคืนเพชรสองภาคเสียบมารถพ่วงเสียบซ้าย
นี่ครับ มาโอ้โหตอนนี้มาเดินหน้าเปิดเกมใหม่อีกแล้วเหมือนเดิมเพชรสองภาคมารู้ว่า พอคุมปุ๊บมันเดี๋ยวจะยุ่งมากองเชียร์เยอะด้วย นัวเนียกันอยู่นายโอ้ยศอกมาอีกแล้วครับรถ
เตะไปต่อยคืนครับลำตัว กระชุ่มกระชวยขึ้นกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยเสียบไปตีไปแทงขึ้น วงในครับบิดมาแทงซ้าย รถพ่วงคืนไหมเสียบซ้ายคืนครับเพชรสองภาคแทงขวารถพ่วงเสียบซ้าย ขยับเข้าไปเตะซ้ายเตะขวาเตะขวาเตะขวาอีกทีหนึ่งครับหมัด 1-2 มา แทง
เดินเข้าไปกำปั้นไปเสียบเข่าเข้าไป นี่ครับ แต่ดูว่าเพชรสองภาค จิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านบิชบาร์ขอนแก่นนะครับมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหาร
มีแน่ครับถ้าตีเข่าไม่ได้ก็ต้องหมัดไปเลยครับเพราะว่าตัวเองนี่ยก2ไปโดนนับอ้าวศอกหมัดศอกหมัดแม่แต่ว่าเพชรสองภาค
อีกแล้วโดนแข้งมาอีกแล้วคืนไม่คืนคืนไม่คืนครับศอกได้ศอกไปกำแพงกำแพงเหรออู้ เดินเข้าไปครับรถพ่วงครับหมัดซ้ายหมัดขวา ขวางหน้าไว้เสียบไม่เสียบครับ เสียบไม่เสียบโดนเทซะแล้ว
รถพ่วงมาวันนี้ FC มาเยอะด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก้มหลบนะครับ
เอามาหมัดมา ยังไม่โดนครับโอ้โหโอ้โหเท่าต่อเวลาเอาโดนหมัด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 มา พยายามจะกอดไว้ก่อนครับโอ้โห กองเชียร์มุมแดงก็บอก3 นาทีทำไมมันนานเหลือ
ศิษย์เจริญทรัพย์โอ้โห วันนี้ แม่ มาชนะคะแนนไปครับโอ้โหแต่ก็บอบช้ำพอสมควรเลยครับ